สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเชิญเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะวันนี้คลิปพระอาทิตย์ยามค่ำนะคะยามสนธยานะคะณ เคปพันวานะคะแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามพลบค่ำนะคะเพื่อนๆกำลังรับชมนะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะตอนนี้ก็มาถ่ายวิดีโอแล้วก็มาไลฟ์สดนะคะอยู่ที่ นะคะ แหลมพันวานะคะแหลมพันวาก็จะอยู่ติดกับนะคะท่าเรือน้ำลึกนะคะอ่าวมะขามจังหวัดภูเก็ตนะคะบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะเพื่อนๆนะคะท้องฟ้า มีเมฆนะคะขมุกขมัวเล็กน้อยนะคะวันนี้เราจะนะคะมองไม่เห็นนะคะ sunset นะคะพระอาทิตย์นะคะ ตกน้ำแต่ถ้าเรานะคะไปชมนะคะที่แหลมพรหมเทพนะคะเราจะสามารถนะคะมองเห็น sunset ได้แต่วันนี้ถึงแม้ว่าจะไปชมที่ไหนก็แล้วแต่นะคะจะไม่สามารถนะคะ เเห็น sunset นะคะที่สวยงามได้เนื่องจากว่าวันนี้นะคะฟ้าปิดนะคะฟ้าไม่ค่อยเปิดนะคะเพื่อนๆจะสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆดูนะคะดูนะคะรัศมีของดวงอาทิตย์นะคะแสงนะคะดวงอาทิตย์ที่สาดส่องนะคะลงสู่เบื้องล่างนะคะพื้นน้ำนะคะทะเลนะคะแถวนี้ก็จะนะคะอยู่ติดกับนะคะเกาะโหลนะคะซึ่งอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อนๆนะคะยามค่ำคืนจะโรแมนติกนะคะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นนะคะ sunset ที่สวยงามมากนะคะแต่ว่าบรรยากาศนะคะมันฟินนะคะฟินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะสามารถ มองเห็นนะคะ แสงนะคะสีชมพูนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะแสงจะสาดส่องนะคะลงสู่เบื้องล่างนะคะเป็นสีออกชมพูนะคะชมพูนะคะออโรสออโรสนะคะวันนี้นะคะแต่ก็นะคะขอบคุณนะคะธรรมชาติที่นะสร้างสรรค์นะคะสิ่งดีๆนะคะสวยงามให้มนุษย์นะคะวันนี้เคเคกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ก็ได้มารับใช้นะคะพี่น้องนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะคะถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆนะคะไปฝากเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะไม่ว่าจะ มาจากนะคะภาคไหนในประเทศไทยนะคะภาคพี่น้องที่อยู่ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะคะภาคอีสานภาคตะวันออกนะคะหรือกรุงเทพมหานครหรือว่าพี่น้องที่อยู่นะคะไปทำงานที่อยู่ต่างประเทศนะคะหรือพี่น้องนะคะที่กำลังรับชมนะคะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ตามนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการรับชมนะคะรับประทานอาหารเย็นให้อร่อยนะคะแล้วก็ วันนี้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ก็มานะคะไลฟ์สดนะคะกับถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ อ่านะคะเพื่อนๆเราก็นะคะจะแผนกล้องนะคะไปยังพ่อค้าแม่ขายนะคะพ่อค้าแม่ขายที่อยู่อาจารย์ต้องการคลิปนะคะวิดีโอยาวประมาณนะคะหลายนาทีนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป ชมนะคะคลิปวิดีโอเดี๋ยวฝากวางตรงนั้นก่อนนะ ไปที่ร้านขายไก่ก่อนนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะไปที่ร้านขายไก่แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน นะเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆนะคะไปชมนะคะ ไก่นะคะไปชมไก่ พาเพื่อนๆไปชมไก่ย่างนะคะเพื่อนๆนะ เราจะเดินกันนะคะเดินกันไวๆนะไปที่ร้านไก่ย่างนะคะไปที่ร้านไก่ย่าง นะเพื่อนๆนะคะเราจะเดินกันไวๆไปที่ร้านไก่ย่าง เออเราลืมว่ามีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง สวัสดีค่ะบางสวัสดีจ้าน้องเนี่ยแต่มาโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วตะกี้ไม่ได้ถ่ายนะสวัสดีขายดีไหมวันนี้ ปีกไก่สวยๆเลยไหมเดี๋ยวต้องมาซื้อปีกไก่ ปีกไก่ไม้เท่าไหร่จ้ะเนี่ย
ไก่ไม้ละยี่สิบบาทครับ
เอาเอาเอาให้พี่สองไม้
สองไม้นะครับ
จ้ะสองไม้ เดี๋ยวพอดีตั้งอยู่ในนี้แหละแต่ว่าโทรศัพท์ที่ไลฟ์สด วางไว้ตรงโน้นแต่นี้มาถ่ายคลิปนะเพื่อนๆเอ่อปีกไก่นะคะใหญ่ๆไม้ละยี่สิบบาทนะเอ่อส่วนเครื่องในนะคะไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะคะก็จะมีเนื้อไก่นะคะด้วยเห็นไหมย่างนะคะเพื่อนๆยั่วๆน้ำลายนะคะโอ้ยนะคะอร่อยอร่อย
น้ำจิ้มราดเลยไหมคะ
เอ่อโอเคนะคะเพื่อนๆนี่คือ การบาร์บีคิวไก่นะคะเครื่องในไก่
กี่นาทีแล้วไหม
ไม้ละสิบบาทนะคะเพื่อนๆเครื่องในนะคะอร่อย นะคะน่ากินน่ารับประทานมากๆแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนะคะอร่อยๆนะคะเพื่อนๆนอกจากนั้นเขาก็นะมีต้มแซ่บนะคะเห็ด <coughs> ต้มแซ่บเห็ดนะคะรวมมิตรนะคะ วันนี้หน้าเคเคก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยว นี่เป็นเส้นมะละกอนะคะไว้ตำส้มตำ อากาศร้อนหายใจไม่ออก
สองไม้ใช่ไหมคะ
ส่งไหม ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ต้องการวิดีโอยาวประมาณเจ็ดนาที
นี่ค่ะ
ไฟมันเข้าคอ แต่ตรงนี้สวยกว่านะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆจ๋าปีกไก่ยั่วๆนะคะไม้ใหญ่ๆไม้ยี่สิบบาทหรือว่ามันทองตอนนี้เอาแบบนี้ได้ไหม
ฝรั่ง บาง
นะคะเพื่อนๆนะคะ ไก่ย่างนะคะไม้ใหญ่ๆยี่สิบบาท ปีกไก่นะคะอันนี้ปีกไก่ติดปีกไก่บน ตับไก่นี่ไม้กี่บาทอะ
สิบบาทจ้ะ อันนั้นหัวใจค่ะตับอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ปีกของไม้นะคะ
จ้ะ ไอ้นั้นไอ้นั้นเราจ่ายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีตังกี่บาทในกระเป๋านี่หมด ไปเอาตังมาเพิ่มตะกี้อันนี้เป็นการถ่ายคลิปยังไม่ถึงเวลายังหกนาทีนะคะเพื่อนๆจ๋าอร่อยยั่วๆนะคะนี่คือไก่ย่างเครื่องในไก่นะคะเขาทำได้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือน้ำซอสใช่ไหมคะน้อง อันนี้เป็นน้ำซอสหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อไปเดี๋ยวเอาจากที่บ้านมา
ซอสชุบ อ่าอันนี้เป็นน้ำซอสที่ผสมนะคะฮันนี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีซีอิ๊วนะคะแบบ อันนี้ไม่ต้องให้ร้อนก็ได้ ใส่อ่ารวมลงไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำฮันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำซอสค่ะซอสน้ำมันหอย
น้ำซอส อืมอร่อยนะดูรับประทานนะคะอร่อยดูน่ารับประทานอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
อะไรดีจ๊ะ ไก่ย่างส้มตำค่ะ มีเสือปูนั่งนะคะ
subscribe ให้ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ